ครับ มื้อนี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ จะพาเพื่อนๆ นะครับ ไปดูเตาถ่านนะครับ รอบที่ 2 นะครับ คือผมเอาไม้เอาฟืนนี่ครับ ลงแล้วนะ แต่ว่าจะเฮ็ด จะให้เบิ่งวิธีเอาไว้ฟืนนะครับ ขณะนี้ก็แดดฮ้อนนะครับ เที่ยงนะครับ ถ่ายแบบถ่ายทำตอนเที่ยงนะครับ ฮะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งข้างในนะครับ ลักษณะการแบบว่า นี่ก็ฟืนนะครับ อันนี้เป็นเตาอบนะครับ หรือว่าเตาโบราณนะครับ การเอาไว้ไม้ก็จะเอาไว้แนวนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ มุมนี้ชัดแจ๋วนะครับ อันนี้คือฮู โอ้ ลมเย็นนะครับ เห็นบ่ ลมตีมานะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยครับ เพราะว่ามันเป็นดินทรายนะครับ
โอเค
ดินทรายคือแถวๆ ห้วยนะครับ ทรายแบบนั้นล่ะ เฮาเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่ามันไม่ทนนะครับ จะสู้ดินเหนียว ดินดำนะครับ นะครับ การขุดนี่ คือเนี่ยผมจะวาดให้เบิ่งนะครับ สมมุตินี่เนาะ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ สมมุติฮูมันอยู่แถวนี้เนาะ เขตมันนะครับ เขตตัวนี้นะ อยู่นี่นะครับ ให้พี่น้องนี่ขุดตั้งแต่นี่นะครับ ขุดแบบสักลงนะ คือเอาง่ายๆ แบบ คือแบบว่าเฮาเบิ่งไฟนะ ไฟนี่ครับ เวลาเฮาดังนี่ มันสิขึ้นเนาะ อันนี้ก็คือกันนะครับ ให้มันสักแบบนี้นะ นี่ครับ ครับ ถ้ามาเอาเสมอบ่ได้ครับ แบบ แต่ว่าตรงกับตัวนี้นี่ไปไม่ได้นะครับ แล้วก็ฮูตัวนี้นะครับ บ่ต้องเฮ็ดใหญ่นะครับ เฮ็ดประมาณ 20 เซน 25 ใหญ่สุดๆ ก็ประมาณ 23 เซนนะครับ ใหญ่เกินก็บ่ดี เห็นบ่ ลมเข้าครับ เย็นนะครับ นะในเตา ผมจะเฮ็ดในนี้นะครับ เป็นร่องไฟนะครับ ร่องไฟรอบนะครับ แต่ว่า ทีนี้ผมจะ แนะนำบอกนะครับ วิธี เอาไม้หรือเอาฟืนนะครับ มาเรียงเงี้ยจะประมาณนี้นะครับ ถ่าย ไกลๆครับเห็นบ่ นะครับ คือไม้เงามันนี่ ให้มันชิดกับผนังเลยนะครับ แต่ว่าต้องจ้องหู้นะ เพื่อให้ไฟมันขึ้นสบาย ขึ้นสะดวกนะครับ รูควันอยู่ทั้งพุ่นนะครับ แต่ว่าไม่เห็นดอกเพราะว่า ไม้มันอัดนะครับ ฝั่งรูทั้งพี่ก็คือกันนะครับ ให้พี่น้องเฮ็ดแบบคือกันเลยนะครับ คือ เดี๋ยวบอกทั้งพี่ต่อนะครับ โอ้ยไล่ตา สมมติเนาะอันนี้เป็นรูนะครับรูควันนะครับ สมมติเนาะ ให้จงหูประมาณนี้นะครับ ประมาณ10 เซน ได้อยู่นะครับ แต่ถ้า แบบว่าเอาแบบ ติดกันแบบนี้นี่บ่ได้นะครับ แบบนี้บ่ได้นะ ไม้นี่ก็เป็นไม้มะขามนะครับ ไม้มะขามแล้วก็ ไม้กระถินเทพานะครับ เป็นไม้ถูกกฎหมายนะครับ ไม่ใช่ไม้ผิดกฎหมายนะครับ
Okay.
การเอาไว้ก็ประมาณนี้นะครับ การพูดก็ต้องสลับนะครับ เพื่อ คนไทยนะครับ ฟังไม่เข้าใจนะครับ นะครับ จะสังเกตว่าจะเป็นหูแบบนี้นะครับหูแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือว่าให้พี่พวนนะครับ คุณแบบว่า ให้เรียกอะไรอ่ะ90 องศา นะครับ ให้เราสมมติฐานว่า เราจุดไฟแล้วนะไฟมันจะขึ้นแบบตรงใช่ไหมนะครับ แต่เราไม่ต้องทำตรง สมมติ ไฟมันจะขึ้นตรงแบบนี้เนาะ นะครับ เราก็ให้มันเอียงสัก90 องศานะครับ คือ การขุดตัวนี้นะครับ สมมติอันนี้เป็นเขาเรียกว่า อะไรวะเขาเรียกว่าริมของ หรือว่าตีนเตานะครับ มันจะเสมอกับหูตัวนี้เนาะ อันนี้ออก เกะกะ น่าจะเข้าใจนะครับเนาะ
No.
ครับก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ รีวิวเตาถ่านนะครับ เตาโบราณนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับมือใหม่นะครับ ที่มีความคิดนะครับจะเผาถ่านนะครับ เตาอบหรือว่าเตาโบราณเนี่ยมันจะได้ถ่านหลายกว่า คุณภาพดีกว่า แต่ว่ามันจุกจิกจู้จี้นะครับ หลายขั้นตอน แล้วก็เฮ็ดยากพอสมควรนะครับ ต้องใช้ความอดทนเลย แต่คนเดียวนี่ทำไม่ได้นะครับ ได้ต้องมันใช้เวลา มันเหนื่อยนะครับ ต้องอย่างต่ำกว่าสองคน เพราะเราต้องเหยียบดินนะครับ ให้มันเหลว ให้มันเข้ากัน ถ้าไม่เข้ากันมันก็จะอะไรอ่ะ มันไม่ดีเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ หรือพี่ๆ ลุงอา ลุงเอ้ย ลุงน้าอาลุงนะครับ พูดผิดทุยนะครับ <laughs> ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องผมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ